ค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับแตมอีกแล้วนะคะ ในวิดีโอนี้ก็จะดูเร่งรีบมากนะคะ ก็เร่งรีบจริงๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าวันนี้แตมจะไปทำงานนะคะ ก็ทำการอัดวิดีโอให้เพื่อนๆดูเป็นการ แต่งหน้าของแตมเนี่ยแหละค่ะ แต่เป็นวันที่เร่งรีบเนื่องจากวันนี้ตื่นสายและ แต่เป็นการเร่งรีบที่ เอ่อจะเป็น ครบเครื่องนิดนึงนะคะ แต่ก็ครบไม่หมด โอเค เริ่มแรกนะคะ เราก็มาทำการเก็บหน้าม้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้แนะนำเลยนะคะ ว่าให้เก็บให้เรียบร้อย เพราะไม่อย่างนั้นมันจะต้องมานั่งเก็บอีกหลายรอบเลยนะคะ โอเค เริ่มแรกนะคะ ตำก็จะมาลงสกินแคร์ตัวแรกค่ะ เป็น Nature Power Miracle Brightening Complex นะคะ เป็นเซรั่ม ที่ช่วยให้ปรับความสว่างให้กับใบหน้านะคะ ที่ตำเลือกที่จะใช้เซรั่มตัวนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่า ต้องบอกก่อนส่วนตัวตำเป็นคนที่ผิวผสมค่อนไปทางแห้งนะคะ แต่ว่าก็จะมีมันบ้างระหว่างวัน ฉะนั้นตำจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้ใบหน้าตำไม่เยิ้มไม่มันระหว่างวันนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยให้ตำหน้ามันระหว่างวันนะคะ ก็เลยชอบที่จะใช้ตัวนี้ค่ะ ทาบริเวณใบหน้าแล้วก็อย่าลืมทาบริเวณคอด้วยนะคะ โอเค ต่อไปแตมก็จะมาลงลิปมันบริเวณริมฝีปากนะคะ ตัวที่แตมใช้ก็คือ Lucas Papaw Ointment นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการลงกันแดดค่ะ กันแดดที่แตมเลือกใช้นะคะ เป็นของ Neutrogena นะคะ เป็น Ultra Sheer Complex ยู วี Water Light Lotion นะคะ ตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ที่เลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามันบางเบานะคะ พอเสร็จจากการลงกันแดดแล้วนะคะ แตมก็จะดึงกระดาษทิชชู่ออกมาค่ะ เพื่อซับความมันส่วนเกินออกบนใบหน้านะคะ โอเค แล้วก็มาที่ขั้นตอนต่อไปนะคะ แตมใช้ Skin Food White Grape Face Foundation นะคะ เป็นรองพื้นที่แตมใช้ทุกวันในตอนเช้านะคะ เบอร์ที่แตมใช้ก็จะเป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ปั๊มมาแต่น้อยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่พอเนี่ยเราค่อยเพิ่มไปทีหลัง โอเคค่ะ พอลงรองพื้นเสร็จนะคะ สิ่งที่เราทำก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้กระดาษทิชชู่ซับความมันส่วนเกินออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ ซับลิปมันออกด้วย ขั้นตอนต่อไปนะคะ แตมก็จะมาลงแป้งค่ะ ในวันที่เร่งรีบ แตมชอบที่จะใช้แป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นที่แตมชอบใช้มากที่สุดก็คือเป็น Native ยู วี Powder นะคะ เป็นขวดสีชมพูคือสีเบอร์หนึ่งนะคะ แตมจะใช้กับแปรงทาแป้งนะคะ ดูจะห่วงกับหน้ามามากเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำการตัดมาก็เลยเป็นกังวลกับเป็นกังวลกับหน้ามาที่เพิ่งตัดมานะคะ โอเคค่ะ หลังจากลงที่หน้าเสร็จแล้วอย่าลืมลงที่คอด้วยนะคะ เพราะว่าหน้าขาวคอดำนี้ก็ เอ่อ น่ากลัวนิดนึงนะคะ ลงให้มันเท่ากับบริเวณใบหน้าเราเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แตมก็จะทำการทาแก้มนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า palette ที่แตมใช้เป็น palette อะไรนะคะ เป็น palette ของ Oriental Princess อีกแล้วค่ะ เป็น Flora Chic Colors Palette นะคะ แตมจะใช้ สีปัดแก้มใบนี้นะคะ ในการลงไปบริเวณพวงแก้มของแตมเลยค่ะ อ๋อลืมบอกไปว่าแปรงที่แตมใช้นะคะ เป็นแปรงปัดแก้มของ อี แอล เอฟ นะคะ เป็น brush brush นะคะ เอ่อ เวลาเราแตะ ใช้แปรงแตะผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วนะคะ แนะนำนะคะ ให้เคาะออกนิดนึงนะคะ ก็จะได้แก้มออกมาที่ดูดีมีสุขภาพมากๆเลยนะคะ ปัดบางๆค่ะ นอกจากจะใช้ปัดแก้มใน palette นี้นะคะ แตมจะใช้ไฮไลท์นะคะ ปัดไปบริเวณที่แสงกระทบค่ะ แตมจะปัดบริเวณโหนกแก้มนะคะ ไปจนถึงหน้าผาก แล้วก็ตรงสันจมูก แล้วก็ตรง รอยหยักตรงริมฝีปากนะคะ ถ้าดูว่ายังไม่พอเราก็สามารถเพิ่มได้นะคะ เพราะว่าแตมเป็นคนที่ชอบหน้าฉ่ำนะคะ แต่ว่าไม่ฉ่ำมากนะคะ ฉ่ำในปริมาณที่พอดีดูดีมีสุขภาพนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แตมก็จะใช้ตัว contour ใน palette นี้เหมือนเดิมนะคะ ในการแตะบริเวณขึ้นขึ้นมาที่ใบนิ้ว ใบนิ้ว ขึ้นมาที่นิ้วนะคะ แล้วก็ ใช้นิ้วนางทั้งสองข้างค่ะ เกลี่ยสีให้เข้ากัน แล้วก็มาไล้บริเวณดั้งนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีดั้งนะคะ เราก็ต้องทำการ หลอกชาวบ้านนิดนึงนะคะ ว่าเรามี เสร็จแล้วนะคะ แตมก็จะทำการทาปากค่ะ ตัวลิปสติกที่แตมใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นของ Wet n Wild นะคะ เป็น palette ชื่อดังเลย สีที่แตมใช้นะคะ สี Carrot Gold ค่ะ สีนี้เป็นสีส้มนะคะ ที่จี๊ดมาก แต่ว่าแตมไม่ได้ทาทั่วบริเวณริมฝีปากนะคะ แตมใช้นิ้วค่ะ วนกับลิปสติกเลย แล้วก็ค่อยๆเอามาทาจากด้านในนะคะ แล้วก็ไล่ออกมาด้านนอกนะคะ เพื่อจะได้สีที่ดู soft ลงนิดนึงนะคะ เห็นไหมพอเราทาปากจากที่ทำทุกอย่างมา จะกลายเป็นดูดีที่สุดนะคะ เพราะการทาปากเนี่ยมันช่วยให้หน้าเราดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ตำก็จะมาดัดขนตานะคะ ที่ดัดขนตาที่ตำใช้นะคะ เป็นของ Gino McClay ค่ะ ตัวนี้แนะนำเลยนะ ราคาย่อมเยาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เป็นตัวที่ตำชอบมาก ขอดูเวลานิดนึงว่ายังเหลือเวลาที่จะแต่งต่อไหมนะคะ ถ้ามีเวลาเหลือต่อเนี่ย แตมก็จะทำการแต่งตาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันดู ครบมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค พาเลตตานะคะที่แตมใช้นะคะ จะเป็นของ Catrice Cosmetics นะคะ เป็น Absolute นะคะ เป็นสี Rose ค่ะ สีที่แตมใช้นะคะ แตมจะใช้สีที่สองก่อนในการทาทั่วเปลือกตานะคะ ต้องบอกก่อนว่าการทาอายแชโดว์ของแตมแตมจะไม่เน้น การทาที่ดูชัดเจนดูเข้มมาก แต่คืออยากจะทาให้มันดูวิ้งวิ้งดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ ยังให้ คือคนที่มองค่ะยังเห็นว่าแตมยังใช้อายแชโดว์อยู่ ในวันที่เร่งรีบนะคะ เราก็สามารถที่จะรับโทรศัพท์ไปด้วย แล้วก็ แต่งหน้าไปได้ด้วยนะคะ เนื่องจากดูว่าริมฝีปากอ่อนไปก็เลยทำการเพิ่มค่ะ โดยการแท็บลงไปบนริมฝีปากเลย แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ ต่อไปนะคะ ตำจะใช้สีที่สี่นะคะ ในการทาบริเวณรอยพับเปลือกตานะคะ และสีสุดท้ายที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นสีที่เข้มที่สุดใน palette ค่ะ โดยสีนี้นะคะ แตมจะเน้นไปบริเวณหางตาค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปัดขนตากันนะคะ เช็คความเรียบร้อยนิดนึงว่าขนตางอนได้ที่หรือยังนะคะ ตัวที่เตมใช้นะคะ มาสคาร่าก็จะเป็นมาสคาร่าของ Maybelline New York นะคะ เป็น The Hyper Curl Volume Express นะคะ จะไปทำงานนะคะ เพราะว่าถ้าหัวยุ่งกระเซาะกระเซิงไปทำงานนี้ ทุกคนก็อาจจะตกตกใจได้นะคะ โอเค เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะว่าหลังจากที่ทำการแต่งหน้าก็จะดูดีขึ้นนะคะ ดูแบบ หน้าสดใสมากยิ่งขึ้นเหมือนได้รับการพักผ่อนนะคะ เป็นการแต่งหน้าที่ไม่เข้ม แล้วก็ไม่เข้มจนเกินไปค่ะ สามารถแต่งได้ทำงานได้ทุกวันนะคะ วันนี้นะคะต้องไปแล้วยังไงเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ